วันนี้เรามาจัด 5 สถิติที่ลิโอเนล Messi ทำลายในปี 2022 สถิติแรก Messi เป็นนักเตะที่คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเวิลด์คัพได้ถึง 2 สมัย นั่นก็คือรางวัลโกลเด้นบอลนั่นเอง โดยในปี 2014 Messi เคยพาทัพฟ้าขาวไปถึงรอบชิงชนะเลิศ โดยแพ้ให้กับเยอรมัน แต่ปีนั้นจบลงที่ Messi คว้ารางวัลโกลเด้นบอล และครั้งล่าสุดก็คือปี 2022 โดยจบลงที่ Messi พาทัพฟ้าขาวเป็นแชมป์โลก ซึ่งเขาก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม นั่นได้ทำให้เขาได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ 2 นั่นเอง อันดับที่ 2 ทำลายสถิติการลงเล่นของโลธาร์ มาทิอุสในฟุตบอลโลก ตำนานชาวเยอรมันคนนี้เคยเล่นฟุตบอลโลกที่ 25 นัด ก่อนจะโดนลิโอเนล Messi ทำลายสถิตินี้ไปเมื่อปี 2022 ที่ 26 นัด อันดับที่ 3 เป็นนักเตะที่คว้าแมนออฟเดอะแมตช์บอลโลกมากที่สุด โดย Messi ทำไปแล้ว 11 ครั้ง มากที่สุดทำลายสถิติเดิมของคริสเตียโน โรนัลโด ที่เคยทำได้ 7 ครั้ง ที่ 4 เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ยิงทุกรอบในบอลโลก โดย Messi ยิงในรอบแบ่งกลุ่ม รอบ 16 รอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิง ทำให้เขาเป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่ยิงทุกรอบในบอลโลก อันดับที่ 5 อันดับสุดท้าย Messi เป็นบุคคลที่มียอดกดถูกใจมากที่สุดในอินสตาแกรม โดยมีคนกดถูกใจถึง 75 ล้านคน ทำลายสถิติของรูปไข่ ที่เคยทำไว้ที่มียอดกดถูกใจ 59 ล้านคน ซึ่งทำให้ Messi กลายเป็นบุคคลที่มียอดกดถูกใจมากที่สุดในอินสตาแกรมหรือ IG นั่นเอง